ครับก็จะเป็นเพลงของอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับที่ประพันธ์เพลงแล้วก็ทำทำนอง ให้ลุงพลร้อง คู่แท้แม่น้องโอมนะครับก็เดี๋ยวฝึกอีกสักพักหนึ่งก็จะทำลงช่องนะครับลงช่อง YouTube นะครับสามารถติดตามและให้กำลังใจลุงพลป้าแตนแห่งบ้านกกอกได้นะครับ วันนี้ลุงพลก็ขอขอบคุณนะครับสายบุญทุกท่าน เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ได้ร่วม ทอดกฐินนะครับที่วัด ครับ ที่วัดถ้ำพระผาป่องของพระอาจารย์แจ๋วนะครับที่บ้านโกสูง ก็สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับวันนี้เราก็ทราบแล้วนะครับ ยอดทั้งหมด ที่รวบรวมเข้ามาเมื่อกี้อยู่กับป้าแตนเห็นไหม นะยอดรวมทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับที่สายบุญทุกท่านที่ได้ร่วม นะครับไม่ว่าจะเป็น ทำบุญขวดน้ำนะครับที่พระอาจารย์ท่านได้พูด
ขวดน้ำจะไม่รวมนี้
ไว้ ไม่ได้รวมใช่ไหมอาจารย์
เฉพาะขวดน้ำเนี่ยเฉพาะขวดน้ำเนี่ยก็ แปดหมื่น
แปดหมื่นกว่านะอาจารย์
แปดหมื่นคูณสองจุดสามเท่าไหร่
โอ้เยอะนะครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแปดหมื่น
ก็
สองแสน
อ่านี่ครับ
สองแสนสี่
อันนี้เป็นยอดนะครับที่พระอาจารย์ท่านได้แจ้งมาคร่าวๆนะครับ อ่าบัญชีที่ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกนะครับที่โอนเข้ามานะครับจำนวน คร่าวๆนะครับที่พระอาจารย์ท่านได้เช็คอยู่ตลอดเวลานะครับอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะครับ แล้วก็ที่ต้นกฐินที่เรานำมาถวายนะครับ ยอดอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท รวม รวมนะครับรวมคร่าวๆนะครับอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสามพัน ห้าร้อยสามสิบห้า บาทอาสาธุนะครับ
ค่าขวดน้ำก็ประมาณ ค่าขวดน้ำก็ประมาณสองแสนบาทค่าขวดน้ำทั้งหมดทุกสายที่รวมมารวมทั้งหมดเลย
ครับ ครับพระอาจารย์สาธุกับสายบุญทุกท่านด้วยนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับช่อง
หาของใช้เนี่ย
ผาป่อง Channel นะครับของพระอาจารย์แจ๋วนะครับกดติดตามให้เยอะๆนะครับเผื่อพระอาจารย์ท่านอยาก ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับช่วยกันนะครับเป็นเจ้าภาพในงานต่างๆนะครับก็ติดตามที่ช่องผาป่อง
สวัสดีครับ
Channel จำได้บ่สหาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะ
ไม่ได้ครับ
เราก็คงจะไม่รบกวนพระอาจารย์มากกว่านี้นะครับให้พระอาจารย์ท่านทำภารกิจนะครับของสงฆ์ต่อไปเราก็ขอกราบ ลาพระอาจารย์ที่จะเดินทาง พรุ่งนี้นะครับเราจะไปร่วมกันนะครับ ถวายกฐินต้นที่
ต้นที่สี่
สี่นะครับที่วัดป่าแสงทอง ตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดหนองแสงใช่ป่ะ
ครับ
ชิด
อุดร
อ๋อ ชิดพูดอย่างนั้นเราก็พูดตามชิด นะ อำเภอหนองแสงนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นวัดป่าแสงทองบ้านของชิดปักแปรนะครับก็เป็นต้นที่สี่ ถ้าใครที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถมาร่วม
จองไว้ให้แล้วเด้อ
ฮะ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
จองไว้ให้แล้ว
ท่องพันซังบ่
ที่วัดป่าแสงทองนะครับปักหมุดไปได้เลย
รีสอร์ทรีสอร์ท
บ่นึกว่าท่องพันซัง
นะครับสายบุญท่านใดที่อยู่ใกล้นะครับ
เดี๋ยวตอนเช้าตอนเช้าเดี๋ยวขึ้นไปถ่ายคลิปทึ่งผู้ได้เลย
ก็สามารถไปอนุโมทนาบุญแล้วก็ร่วมต่อยอด
ว่าจะสุสายไปตุ้มผู้บนบ่
กองบุญกันที่นั่นได้นะครับ
บออยู่อยู่ข้างล่าง จองเป็นรีสอร์ท
โอเคไหมครับถึงแปดนาทียังครับ
บ่
รีสอร์ท
เอาเลยแล้วใช่ไหม
ที่ยัง อ่าไปข้าง
ไม่ว่าเราไปเช้ามันจะเพลีย
มันอยู่ในวัด
โอ้ยมันเดินทางสามชั่วโมงกว่าๆนะ
เดี๋ยวป้าก็จะไปซ่อมรถก่อน
ครับ
ผมไปซ้อมรถด้วยกัน
เลิกจากนี้ก็จะไปซ่อมรถ
ชิด ชิดเอาอะไรมาใส่ชิด
ครับ
คิดเอาไปใส่แล้ว
เอาไป
ครับผมเอาเอาเอามาครับ
พอดีพระอาจารย์มี บุญครับเป็นบัญชีที่
อันนี้อันนี้พระอาจารย์เอาไปร่วมร่วมบุญที่โน่นได้ใช่ไหมครับอ๋อใส่ถุงนี้
ร่วมกัน ช่วยกันเป็นเจ้าภาพน้ำดื่มนะครับมันก็เลยเยอะนะครับ
เอาใส่ใส่ใส่
ที่ป้าดัน
ส่วนยอดรวมของวัดดานพระอินทร์นะครับพระอาจารย์ก็อยู่
อันนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคล
อันนี้ขออนุญาตพระอาจารย์นะครับอยู่ประมาณสองล้านกว่านะครับยอดกฐินทั้งหมดครับ
วัตถุมงคลของพระอาจารย์แจ๋ว ได้ให้ความอนุเคราะห์มานะครับเอาไปร่วมบุญที่
ใช่ครับ
อุดรนะครับผมเนาะ
ชิดรักษาเท่าชีวิตเด้อชิด
ครับผม
ถ้าหายรับผิดชอบเด้อ
<laughs> หายแสดงว่าผมเอาคนเดียวครับ
โอ้ยไม่ร้องสหาย
<laughs> โอเคครับผม
เขาจะเราทำไมอีกแล้วเนี่ยทำบุญด้วยเหรอ
ใช่ถ้าอยากฟังเข้าไปอยู่ในช่อง YouTube เมื่อกี้แจ้งไปแล้ว นะ เดี๋ยวพระอาจารย์ลุกขึ้นเต้นเฮ็ดได้สั่นเอาสิบบาทบอก ครับ
จับไม้ติดไม้อีกแล้ววางแล้วไม้ติดแท้ๆไม้อะ
เอา
แม่นบอก
เอาตั้งไว้เลยตั้งไว้ที่
ฮะ
แม่นบอก
เสาแหละมันเป็นของวัดแล้วไม่มีใครกล้าหยิบหรอก
ติดไม้ เอาไม้ออกจากปากไม้ติดปากลุงแล้ว
ครับ ขอบคุณท่านทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนะครับที่ร่วมอนุโมทนาบุญกับ ยูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับ ท่านก็คงจะเดินทางต่อเนาะ
ฮัลโหล เราเราก็พอเราแหละ
แปดนาทีหรือยังครับ
ยังเลยครับ
ผมกลัวยูทูบเบอร์ไม่ถึงแปด
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำที่เราลงไปช่วยน้ำท่วมจริงๆห้าหมื่นขวด เหลือจากนั้นสามหรือสี่เกือบสี่หมื่นขวดไปช่วยวัดเนี่ยการกฐินทอดกฐินไปช่วยวัดป่านาคนิมิตก็ห้าพันขวดทอดกฐินเมื่อวานนี้ได้สามสิบล้าน ซื้อที่เขา ไปสร้างเจดีย์เมื่อวานนี้เราก็เอาน้ำส่วนของเราเนี่ยแหละรถหกล้อคันหนึ่งกับน้ำกับรถปิกอัพคันหนึ่ง มามาบรรทุกที่นี่ไปไปเลี้ยงคนนะแล้วก็อนุโมทนาด้วยนี่ก็เราก็มีส่วนร่วมในวัดต่างๆทั้งหมดยี่สิบ ยี่สิบกว่าวัดนะที่มันเหลือเป็นอานิสงส์จากการช่วยน้ำท่วม ทีแรกอาจารย์ว่าจะไม่ได้ทำถึงขนาดนี้แต่มันเลยมาก็เลยได้บุญต่อบุญกันไปเลยนะ ก็แจ้งให้พวกเราได้ทราบกัน
อย่าเพิ่งเหนื่อยเด้อ ใครที่ยัง อยากจะทำบุญนะครับ เราไม่ต้องคิดอะไรนะครับ ทำด้วยใจนะครับ ตามกำลังศรัทธาที่เราทำได้นะครับ สำหรับลุงพลป้าแตนเองก็ขอ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ ร่วมกัน ทำบุญนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ ก็กราบขอขอบคุณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็กราบลาพระอาจารย์เนาะ เดี๋ยวจะเดินทางต่อ นะครับผมจะเดินทางพระอาจารย์ครับ ไป นอนอยู่วัดอาจารย์
โอ้เดินทางปลอดภัยเด้อ ทุกท่านทุกคนทั้ง ทั้ง ทั้งยูทูบเบอร์ทุกคน ก็ขอให้มีความสุขความเจริญได้ทำบุญต่อบุญ ปีนี้ยิ่งได้ทำบุญมากกว่า ปีกายนี่ก็ธรรมดาได้ทำบุญมากกว่าปีกายอีกอ้าว ก็คงจะแค่หนึ่งเดือนทำบุญกฐินแค่หนึ่งเดือนเนาะ เดินทางโดยสวัสดิภาพปีหน้าฟ้าใหม่ก็คง
เอ้าเจ้ากลับแล้วอาจารย์
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
กราบแล้ว
ถ้าบุญหลายสายยาวก็ได้มา
ไปซ่อมรถก่อน
ทำบุญกันอีก อ้าวเดินทางปลอดภัย เอามากล้วยเบิดเออเติร์ดนะบัดนี้เรือยังเอารถสุเจ้าบัดนี้อยู่น้ำสาวเอารถนะมากล้วยมาพอพอนั้นได้บอกเอาไปเลย
เจ้าไปซ่อมไซ
<laughs> โอปโลกไปเลยโยม พอนั้นได้บอกแล้วโอปโลกไปก่อนเบิดเลย
ป้า เจ้าไปซ่อมไซรถอ่ะ
ไปหาร้านประดับยนต์จังหน่อยแล้วก็ต่อคิวให้ซื้อดอก
อ่า ดีบอกพวกเสาไปไปนำ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราไปเคลียร์แล้วก็เดินทางต่อนะครับผมว่าจะมีคนไปเท่าไหร่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็กฐินวัดถ้ำพระผาป่องก็จะยอดก็ตามนั้นนะครับผมเนาะ อีกสักครู่เดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางต่อนะครับผมสวัสดีครับ